สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราแบ่งการทำนายออกเป็น สามช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการทำนายสำหรับ ท่านที่เป็นคนโสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบคนที่พูดคุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่ได้คบกับใครแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ส่วนที่ช่วงที่สองนะคะ ก็จะเป็นการทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วค่ะ มีคนที่คบที่ พูดคุยกันอยู่ ตกลงเป็นแฟนกันสถานะชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็คำทำนายสำหรับ ท่านที่มีครอบครัวนะคะ ที่แต่งงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ชาวราศีกุมภ์คุณได้ไพ่เดทค่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ เด็กถือดาบค่ะ ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ สำหรับท่านที่เป็นคนโสดเดือนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนกับคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์หรือว่าคนที่คุณที่คุยอยู่กับคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าเขายัง ยังมีความลับต่อคุณหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คนโสดนะคะ เดือนนี้น่าจะมีคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ เป็นเด็กกว่า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสดใสร่าเริงอะค่ะ คิดเร็วทำเร็วนะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุลมลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาคุยอะค่ะ เป็นคนที่คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจ คุณยังไม่แน่ใจนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อ บางท่านหลายๆท่านนะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะเลิกคุยนะคะ ยุติ การเอ่อ เริ่มต้นนะคะ อาจจะไม่มีการพัฒนาต่อแล้วนะคะ ตรงนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ คุณ คุณรู้สึกได้นะคะทำให้คุณไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่ออาจจะเริ่มต้นกลับไป ที่จุดเดิมที่เหมือนกับว่าไม่ไม่คบกันแล้วนะคะไม่คุยกันแล้วนะคะบางท่านนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำแนะนำของชาวราศีกุมภ์ ค่ะ คุณได้ไพ่ ราชานะคะ ถือดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างเป็นอุปสรรคที่เข้ามานะคะหรือว่า เอ่อ บางครั้งตัวคุณเองนั่นแหละนะคะชาวราศีกุมภ์คุณค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรมีกำแพงนะคะสำหรับความสัมพันธ์นะคะคุณค่อนข้างที่จะตั้งกำแพงเอาไว้นะคะเวลาที่ใครที่จะเข้ามาคบมาคุยกับคุณคุณจะค่อนข้างที่จะคิดไว้ก่อนแหละว่าอาจจะมี อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกทำให้คุณค่อนข้างระวังตัวนะคะไม่กล้าที่จะเข้าไปพัฒนาหรือว่าไปเริ่มต้นคุยกับใครแบบจริงๆจังๆจริงๆก็ดีนะคะการที่ระวังนะคะระมัดระวังแต่ว่า บางครั้งอะค่ะอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างก็ ให้ชาวราศีกุมภ์นะคะค่อยๆพิจารณาไปก็แล้วกันนะคะความโสดบางครั้งก็รู้ค่ะว่าถ้าเราเริ่มต้นแล้วมันต้องเสียใจเนาะมันก็มันก็ทุกข์อะค่ะแต่ว่า อย่าสร้างกำแพงให้ตัวเองมากเกินไปนะคะผ่อนคลายบ้างสบายๆบ้างบางครั้งถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไปค่ะลองให้โอกาสดูก่อนนะคะชาวราศีกุมภ์ที่โสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนที่มีคนที่คบแล้วนะคะเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะคนที่มีคนที่คบอยู่เดือนนี้คุณได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ สิบดาบค่ะ เก้าไม้เท้ามาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่มีแฟนแล้วนะคะหลายๆเรื่องในชีวิตนะคะค่อนข้างที่จะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหนื่อยด้วยแหละเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะทำให้คุณนะคะไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงและบางท่านถึงขั้นป่วยนะคะอาจจะส่งผลให้คุณเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่ค่อยสดใสเพราะตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะบางท่านสู้งานหนักมาบางท่านสุขภาพไม่ดีหรือว่าอาจจะผ่านเนี่ยค่ะผ่านช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยมารู้สึกว่า หลายๆสิ่งเข้ามาแบบไม่ทันคาดคิด เดือนนี้ก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยสดใสกับคู่ของคุณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่สองเหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นการที่คุณทำอะไรแบบว่าเหมือนว่ากลับไปกลับมานะคะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งเหนื่อยทั้งป่วยอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่าให้คุณลอง อ่า ลองปรับนะคะ บางอย่างเข้ามารวดเร็วก็จริงนะคะ ให้คุณลองแบบว่าจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ ลองแบบพลิกสถานการณ์นะคะ ให้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ให้สถานการณ์ที่ความเหนื่อยของคุณที่จริงๆแล้วงานอ่ะอาจจะผ่านมาแล้วแหละนะคะ อาจจะผ่านมาสักสักพักหนึ่งแล้วสำเร็จแล้ว แต่เหมือนเหนื่อยต่อเนื่องนะคะ ลองปรับปรุงนะคะ เอาเวลาเนี่ยมาเปลี่ยน เปลี่ยนจากความเหนื่อยเนี่ยมาใช้กับแฟนคือลองท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะ เหมือนว่าหาเวลาให้กับคู่ของคุณเนี่ยค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกิจกรรมบางอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักผ่อนนะคะ ต้องจัดสรรเวลาของชีวิตของคุณนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มี คน เอ่อ มีแฟนนะคะ มีคนที่คบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วค่ะ คุณได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมที่แต่งงานแล้วนะคะ รู้สึกว่าชีวิตรักค่อนข้างสดใสนะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ มีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ค่ะ แล้วก็ มีชื่อเสียงเงินทองนะคะ เข้ามาสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วค่ะ งานบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไว้นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณหยุดพักเพื่อจะดูว่าคุณจะสานต่อไปทางไหน หรือว่าเรื่องบางอย่างในครอบครัวในความสัมพันธ์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณเหมือนกับว่าได้ใช้เวลาของความสุขนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัว มีความอบอุ่น ถึงแม้จะไม่ได้แสดงออกกันมากมายนะคะ อาจจะแบบดูนิ่งนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ค่ะ เดือนนี้เป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะคะ มีความสดใสนะคะ เป็นการ เอ่อ เหมือนกับว่าหลังจากที่เหนื่อยมานานนะคะ เดือนนี้ก็ได้พักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำคุณได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่แปดถ้วยจะเป็นการหันหลังนะคะ ให้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยที่คุณก็ไม่ได้สนใจค่ะ ค่ะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณใช้เวลาช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้ให้มีความสุขนะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจกับบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ค่ะ เดือนนี้ให้คุณปล่อยวางนะคะ ใช้เวลาในความสุขของคุณให้เต็มที่นะคะ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับชาวราศีกุมที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ